น้ำตก
แม่ยะ
แม่ยะ อำเภอ
จอมทอง
จอมทอง จังหวัด
เชียงใหม่
เชียงใหม่ น้ำตกแม่ยะเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดสายหนึ่งของประเทศไทย
ประเทศไทย รั้นถ้าท่านไม่เชื่อต้องมา
ดู
ดู
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
มาดูถ้าภาษาเหนือบอกว่ามาผ่อ
มาพอใช่ค่ะ
อ่าให้ทุกท่านมาผ่อน้ำตกแม่ยะได้เลยนะครับเพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้ำไหลอย่างนี้แม้ว่าปีนี้น้ำจะ
น้อยนิดนึงค่ะ
น้อยไปหน่อยหนึ่งเพราะว่าฝนมันตกน้อยนะครับแต่ความงาม ไม่ได้ลดลงเลยนะครับ
ใช่ค่ะอยากให้มาเที่ยวอยากให้มาดูค่ะ
อ่าความงามยังยังมีเท่าเดิมได้เห็นแล้วเป็นไงบ้างครับ
สวยจริงๆอืมประทับใจมากค่ะ สวยสวยมากๆค่ะ
ใช่นะ เพราะฉะนั้นความสวยความงามนี้เราเก็บไปได้เพียงภาพ แต่การสัมผัส ถูกกระแสน้ำถูกสายน้ำได้เห็นกับตานี่ต้องมา
ใช่ค่ะ ต้องมาค่ะ
ต้องมาต้องมาด้วยตัวเองนะครับ อาจจะเดินไกลนิดนึงประมาณสักกิโลเกือบเกือบกิโลนะเข้ามาเพราะพื้นที่เขาก็สงวนไว้
ใช่ค่ะ ตอนเดินน่ะเหนื่อยค่ะ แต่พอได้มาเห็นหายเหนื่อยเลยค่ะ
อืม อ่า นะครับนี่คือ ธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่า น้ำตกเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยก็มีไม่กี่สายหรอกที่สวยๆอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะ
นักประพันธ์เพลงบางบางคนนะมาเห็นก็เขียนเป็นเพลงขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
น้ำตก วิหกโบกบินลากละไม่ใช่คนละเพลงแล้ว
<laughs>
น้ำหยดลงหิน ทุกวันหินมันยังกร่อนแต่หัวใจ อ่อนๆของเธอทำด้วยสิ่งใดเห็นไหมครับ แค่เห็นว่าน้ำมันหยดลงหินตกลงหินเนี่ยก็เขียนเป็นเพลงได้
เป็นเพลงได้ใช่ค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งเคยให้เพลงกับผมไว้นะครับก็เขียนไว้ว่าน้ำตก วิหกโบกบินหลากหลาย มีคนละไม้เรียงรายข้างทางสองฝั่งนี่นะ คือคนมาเห็นและจินตนาการ
ใช่ค่ะ
ได้เลยเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งดีๆนะครับที่สักครั้งหนึ่งของชีวิตเราควรจะได้มาสัมผัส
มาสัมผัสค่ะใช่ค่ะ
อ่านะฮะ ได้ได้มาชมว่าธรรมชาติยังมีอีกมากมายและสายน้ำเหล่านี้นะครับไม่ไปไหนลงแม่น้ำเลยนะ
แม่น้ำปิง
ปออีงอ
ปิงค่ะ
ลงแม่น้ำปิงไปจากแม่น้ำปิงก็ไปรวมแม่น้ำวังแม่น้ำยมแม่น้ำน่านสี่แควบรรจบกันออกที่ปากน้ำโพไปเอ่อเขื่อนเจ้าพระยาชัยนาท
ค่ะ
แล้วลงอ่าวไทยไปในที่สุด แต่ว่าก่อนที่เขาจะจากเราไปนี่เขาได้สร้างความสวยความงามความชุ่มชื้นและธรรมชาติไว้ให้เรามากมายเหลือเกิน
ใช่แล้วค่ะ
นะ ก็เชื้อเชิญให้ คุณผู้ชมได้มาเที่ยวนะฮะ
อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ได้มาดูได้มาสัมผัสนะคะ น้ำตกแม่ยะนะคะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ่ามาแล้วจะติดใจไม่รู้ลืม
ใช่ค่ะ
อ่าเอาไปพูดถึงลูกถึงหลานได้เลยว่า พ่อได้มาแล้วแม่
ได้มาแล้วได้มาแล้วใช่ค่ะ
อ่า เพราะฉะนั้นทำให้ปลูกฝังให้เยาวชนเรานะฮะรักธรรมชาติ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้เยาวชนก็ส่วนมากจะรักธรรมชาติค่ะชอบน้ำตกชอบภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม นะ อีกทั้งต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่บรรดาเจ้าที่พิทักษ์ป่าทั้งหลายนะครับเขามาช่วยดูแลไว้ป้องกันไฟ ป้องกันคนมาเผามาตัดไม้ทำลายป่านะครับพวกเขาเหล่านี้อยู่กับสิ่งเหล่านี้นะเพื่อปกปักเป็นมรดก
ใช่ค่ะ
ของบ้านเราเมืองเราและเป็นมรดกให้โลกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
อ่านี่คือสิ่งที่เราต้องไม่ลืม พระคุณของเจ้าที่เหล่านี้และไม่ลืมว่าธรรมชาติก็ปกปักเราเราก็ต้องช่วยปกปักธรรมชาติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และนี่คือน้ำตก
แม่ยะ
ยะนะ
จะบอกให้
<laughs> น้ำตกดีมีอยู่ทั่วไทยแต่นี่อีกหนึ่งไงสวยที่สุดในโลก <laughs> น้ำตกแม่ยะเห็นแล้วไม่โศกน้ำตกแม่ยะเห็นแล้วไม่โศกสวยที่สุดในโลกคือน้ำตกแม่ยะราเอาแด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  แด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 ดำตำตำตำ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง